สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับนางช่องผู้สาวฝั่งของเนาะ มื้อนี้นางสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแจ่วลูกชิ้นเนาะ แจ่วลูกชิ้นแบบลาวเฮาเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรของนางเองเนาะ ที่สมัยก่อนสมัยเรียนหนังสือนางขายเองอยู่บ้านเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย ก่อนเฮาสิไปเฮ็ดเฮาก็มาเบิ่งส่วนผสมกันก่อนเนาะว่ามีหยังแหน่ อันดับแรกก็มีน้ำตาลเนาะพี่น้อง น้ำตาลทรายแดงเด้อ แล้วก็กระเทียมตำมาเรียบร้อยเนาะ แล้วก็พริก พริกแดงก็ตำแล้ว แล้วก็ซอสพริกเด้อพี่น้อง แล้วก็สิมีแป้งสิงคโปร์เนาะ อันนี้เอาไว้ผสมน้ำใส่แจ่วให้มันเหนียวเนาะ แล้วก็เกลือป่น แป้งนัว น้ำปลาเนาะพี่น้อง อืม แล้วก็น้ำเปล่าเด้อพี่น้อง เอาไว้ผสมแป้ง แล้วก็อันนี้ก็เป็นผักหอมป้อมเนาะ เอาไว้โรย เครื่องปรุงก็สิมีประมาณนี้เนาะพี่น้อง โอเค เราไปลงมือทำกันเลยบาดนี้ มาพี่น้อง ตั้งไฟเด้อบาดนี้ ข้างหม้อตั้งไฟ ใส่ไฟปานกลางเด้อพี่น้อง ก็เอาน้ำตาลเนาะ น้ำตาลเรามาเคี่ยวก่อนเด้อพี่น้อง เคี่ยวให้น้ำตาลละลายเนาะ เพิ่มความหอมได้พี่น้องขั้นตอนนี้ อันนี้เป็นสูตรแบบบ้านๆเด้อพี่น้อง แต่แซ่บ รับรองว่าแซ่บ เพราะว่านางเคยขายจามลูกชิ้นมาก่อนเนาะ สมัยแต่กี้ ระหว่างเราคั่วหรือว่าเคี่ยวน้ำตาลเนาะพี่น้อง เราต้องคนตลอดเด้อพี่น้อง บ่ซั้นไหม้ก้นหม้อได้ น้ำตาลเราไหม้แล้วมันสิขม นี่พี่น้องเห็นบ่ เคี่ยวจนน้ำตาลเป็นสีแดงงามเด้อพี่น้อง บ่ไหม้เด้อพี่น้องเด้อ อืม บาดนี้เราก็สิใส่น้ำเนาะ น้ำสะอาดลงไปเนาะ ตื่มไปอีก แล้วก็ต้มให้น้ำตาลละลายบาดนี้เนาะ น้ำบ่ใส่หลายเด้อพี่น้อง ใส่พอดีอ่อนเจาะหน่อยหนึ่งเนาะ เห็นบ่ ประมาณนี้แหละ กะเอาโดยสายตาหรือว่าซองจองนี่ก็ได้พี่น้อง อืม พี่น้อง เห็นบ่ น้ำตาลเราละลายเบิดแล้วเนาะ ก็สิได้น้ำสีประมาณนี้เด้อ สีออกน้ำตาลเข้ม โอเค บาดนี้เราก็มาใส่เครื่องปรุงเราไปเลยเนาะ ก็คือซอสเนาะพี่น้อง ซอสพริกเด้อ ใส่ลงไปเลย อันนี้เราสิเอาความเปรี้ยวจากซอสมะเผ็ดเด้อพี่น้อง สมัยตะกี้เฮ็ดเนาะ บ่ได้ใส่น้ำมะขามได้ เกลือป่นเนาะ แป้งนัว น้ำปลา นางสิเพิ่มซอสมะพริกไปอีกเนาะพี่น้อง ใส่เพิ่มอีกเนาะ เพราะว่าอยากได้สี ซอสมะพริกนี่ประมาณร้อยห้าสิบกรัมเด้อพี่น้อง นางใส่หรือว่าหนึ่งถ้วยเนาะ หนึ่งถ้วยตวงหั้นนะ เห็นบ่พี่น้อง สีสัน ในกล่องอาจสิว่ามืดๆเด้อพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปเนาะบาดนี้ แล้วก็พริกเด้อพี่น้อง ความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่มักเด้อพี่น้อง นางสิใส่เบิดเลย เอาเผ็ดๆ เผ็ดๆหวานๆแหน่หน่อยหนึ่งมันจั่งแซ่บ โอ้ยหอม เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็เริ่มเหนียวได้นี่ขนาดยังบ่ได้ใส่แป้งได้พี่น้อง ถ้าไผบ่มักใส่แป้งก็บ่ต้องใส่เนาะก็เหนียวระดับหนึ่งเนาะอันนี้เนาะแต่นางสิใส่น้อยหนึ่งก็ปะให้เขาฟดก่อนเด้อพี่น้องให้กระเทียมเฮาสุกก่อนเนาะมาพี่น้องหลังจากฟดแล้วเนาะกระเทียมเฮาก็สุกแล้วแหละบาดนี้เฮาก็สิมาซิมเบิ่งรสชาติก่อนได้ อืมออกหวานหน่อยๆพี่น้องส้มซอส แซ่บกลมกล่อมแล้วบาดนี้เราก็สิมาใส่แป้งเนาะแป้งนี่ก็สิใส่บ่หลายพี่น้องแป้งหนึ่งบวงเนาะผสมน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรแต่ก็ใส่บ่เบิดค่อยๆใส่พี่น้องความเหนียวก็เอาตามมักเด้อนี่เห็นบ่ เฮากอยแป้งใส่น้ำว่าสิแหละอือ ความเหนียวก็ตามมักอ่ะบวงหนึ่งสองบวงอ่ะใส่ไปจักสามบวงก่อนเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องแป้งสุกแล้วเนาะนี่ความเหนียวก็สิประมาณนี้ถ้าเย็นกว่านี้ก็สิเหนียวขึ้นอีกเด้อพี่น้องถ้าน้ำจิ้มเฮาเย็นลงเย็นลงความเหนียวก็สิเพิ่มขึ้นเนาะอันนี้ถือว่านางว่าพอแล้วนางก็สิปิดแก๊สเนาะแล้วก็สิใส่ผักหอมผักหอมป้อมหรือว่าผักซีคนไทยเอิ้นก็เอิ้นผักซีเนาะ เพิ่มความหอม เป็นอันเรียบร้อยพี่น้องโอเคบาดนี้นางก็สิไปจัดใส่ถ้วยแล้วก็สิไปปิ้งลูกชิ้นเนาะบาดนี้ก็สิมาซิมกันเบิ่งไปเบิ่งเฮาปิ้งลูกชิ้นก่อนแล้วกันเนาะจังมาเบิ่งซิม นี่เด้อพี่น้องแล้วแล้วได้บาดนี้นางก็ปิ้งลูกชิ้นแล้วแหละเนาะก็มีไส้กรอกกับลูกชิ้นอันนี้ก็คือ หน้าตาแจ่วของเฮาเด้อพี่น้อง อุ้ยตาแซ่บบ่พี่น้องผักก็สิมีผักหอมป้อมแล้วก็หมักแตงเนาะหรือว่าตามมักพวกกะหล่ำปอกกะหล่ำปีได้เบิดเด้อพี่น้อง โอเคบาดนี้เฮาสิให้อ้ายตากล้องซิมให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่าแจ่วเฮาแซ่บบ่ โอเคไปชมกันเลย
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ได้เวลากินแล้วเนาะพี่น้องมาลูกชิ้นกับน้ำจิ้มนำกันเนาะพี่น้องมานี่พี่น้องเห็นบ่ นี่พี่น้องมาบาดนะ กินบาดนะได้เวลาแล้ว นี่พี่น้อง เห็นบ่โอ้ย เหนียวหน่อยหนึ่งพี่น้องพอดีกำลังดี <laughs> แต่สิแซ่บเลยพี่น้องมาเด้อ คำแรกก็นี่พี่น้อง อืม กลมกล่อมดีพี่น้อง อร่อยแซ่บ บ่ส้มเท่าใดเนาะพี่น้องพอดีปานกลางแล้วก็บ่หวานเนาะ แซ่บมากินนำกัน ผักกะ จิ้มแจ่วพร้อม <laughs> อืม แซ่บแซ่บ นี่ คุยคักเลย อืม ครับ แซ่บดีเนาะ ผักหอมป้อมหมักแตงเนาะพี่น้อง หมักแตงหมักแตงจริง คุยไปพี่น้อง อืม ลืมซิมเนี่ยพี่น้องเบิ่ง <laughs> มีไส้กรอกด้วยพี่น้อง
บ้านเราเอิ้นฮอทดอก
ฮอนดอกอ่ะฮอนดอกพี่น้อง อืม อืมแซ่บพี่น้อง มามา กินให้พี่น้องเบิ่งอีกคำหนึ่งสองลูกกันเนาะพี่น้องบัด แหวกแนวพี่น้องรวมกันเลย สองลูก คำสุดท้าย นี่พี่น้อง
อื้อหือ
อืม
เต็มปากเต็มคำโอ้ยพี่น้อง พอยืนเบิ่งแล้วกินขอยก็น้ำลายไหลเลยแหละ
แซ่บพี่น้อง เอาอีกคำพี่น้อง
ใส่ว่าคำสุดท้าย
แซ่บคักเลยเอาอีกคำหนึ่ง
<laughs> แสบจนหยุดบ่อยู่
หอมกระเทียมหอมพริกพี่น้องแซ่บกำลังดีเลย
แจ่วแซ่บบ่
แซ่บ
สูตรโบราณเลยพี่น้องอันนี้ สูตรนางเห็ดคายตะกี้กับแม่เนาะ
นี่พี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องกินในเบิ่งสำนี่แหละ เดี๋ยวพี่น้องสิอยากนำ <laughs> โอเค สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้ช่องผู้สาวฝั่งของเนาะ สบายดี บ๊ายบาย
สบายดีพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้นางและอ้ายตากล้องแหน่เด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนกันแหน่เด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย